เออ โอ้มีการไปบายอีกโอ้ยรูปหล่อ มีการไปบายบายเขาอีก เออต้นบัวลงไง ทำทาดาดำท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 ำ ได้เวลาขึ้นช้างกลับบ้านแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้ว บัวบานขึ้นไปแล้วนะครับบัวบาน ต้นบัวใบบัวขึ้นแล้ว เหลือสุดหล่อ เหลือต้นบัว ต้นบัวยังไม่ได้ขึ้นครับ ใจเย็นลูกใจเย็น ฮะ อะไรนะ ได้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 ที่อุ้มอยู่ลูก
ล้างอาถรรพ์ล้างอัปมงคล ล้างมนต์ดำ ด่าง ลอด
เออ โอ้มีการไปบายอีกโอ้ยรูปหล่อ มีการไปบายบายเขาอีก เอา ไปเก็บตังค์เร็ว เอาสองเชือกไปเลยมาสองเชือกมามามา
มาไม่ทันแสดงเลย
ไอ้ตัวตัวนี้เก็บเก็บว่าว่าว่าเป็นครับ เอ้ยมาแล้วได้ตังค์แล้ว สาวพอไหมคือวะ ไปแล้วครับผมไปแล้ว อ้าว แล้วไปไหนอ่ะ ยากไปเลยละ เดี๋ยวรอชื่นใจก่อน พาลูกชายไงก่อนพี่น้อง
ก็ยืนที่งวงได้เลย
ชื่นใจก็กลัวไอ เขาจะหนี ม้วนไหวบัว <laughs> ขายผลไม้แต่เช้า ก็ละขายเบิด ขอบคุณแม่อับสรนะครับแม่เข็ม ปิดให้นะครับวันนี้
ขี่ไปอีกแล้ว
เออ
ถ่ายรูปชมได้ช้างเงินหมอช้าง asia เรา ช้าง asia เรา ช้างแต่ก่อนเราก็จะทรงเชือก เงินหมอ สมคุย ต่อได้ดี ขับขึ้นรถนะครับท่านใดจะไปที่หอคอยชมวิวขึ้นหอถ่ายรูป ไปเลย
ลูกสาวครับ ลูกชายหน่อยอยู่ข้างหน้าพี่น้อง เรียงอะไรนะใหญ่กลางเล็ก เรียงกันมาเลยครับ มวนบอบ อบมวนบลูก
ว่างรออยู่ ท่านใดมีความประสงค์จะนั่งช้างก็ต้องลังเลนะครับใช้เวลาช่วงนี้ได้เลย นอกจากนั่งช้างก็เข้าไปชมหุ่นจำลองช้างเผือกอยู่ในอาคารทรงไทยได้ด้วย
ไทย ไทยลูกไส้ เขากำลังล่างอยู่ครับ เดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว โอ้โหตัวสวยมากเลย ส่งกรรมพันธุ์นี้ไปยังลูกชายนะครับ ส่วนสาวๆก็อยู่ข้างหลังนี้ครับ
บรรยากาศดูพายทองใบ เริ่มมาปลูกก็ดู
ไม่ได้เดินถ่ายคลิปแบบนี้ นานแล้ว
รูปร่าง
ว้าว ตั้งไหนสุดรอ ขายผลไม้แต่สอง ถึงเจ๊มาลูก เดินมาถึง ข้างๆซุ้มตรงพี่แซม พลายแซมสัน พี่แซมยืนทำอะไร อันตรายห้ามเข้าใกล้ ยืน วันนี้แดดแรงนะครับ แดดแรงก็ดีเลย ฆ่าเชื้อ แซมไอ้แซม ยืนมอง เออ ต้นไม้ต้นนี้ดีนะมันช่วย เป็นร่มเป็นเงา เอ้า รถใสไปเลยนะ รถใสหัก ไม่เห็นกัน รถใสหักครับพี่น้อง
มันหักอกเหล็กออกข้าง
อ๋อ ต้องเอาไปเชื่อม ของขั้นใดนี่
ของ
เอาไปซ่อมวะลากไปซ่อมวะเนาะ โอ้สะอาดสะอาดมากเลย ที่ซุ้ม ได้เวลาลงแล้ว ฮะ ไปใส่ลูก ว้าวบายบายคือแท้ เออตัวบัวลงไง <laughs> กระโดดลงอะเนาะ ไม่เอาบ่ กระโดดลงมาวะเนาะ
กระโดดลงไป
ไปแล้วปะ มา ถ้าชอบคลิปนี้
ไม่เอา ลงกดไลค์
<laughs>
กด subscribe
อย่าลืมกดไลค์
กดติดตามกดติดตามด้วยครับ
subscribe เออ ปะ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 ย่างไปห้อง มา
เราต้องเดิน
ฮะใช่เราต้องเดินไป
มาเดิน
เดินไปฝั่งไหน
ก็เดินไปตรงนั้นม้วนไป
ฮะ
เดินก็ม้วน
เดินม้วนไปไหน
เดินซื้อของเล่นน่ะ
ฮะ
เดินซื้อของเล่น
บอก
ให้
เอาขอบพระคุณคุณยายก่อนเลยช่วยอุดหนุนพี่บัววันนี้
ขอบคุณ คุณยาย
ทุกท่านเลย
ขอบคุณค่ะคุณยาย
ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์
เลือกกดไลค์กดแชร์
เออเข้ามาซื้อ
บะ ของเล่น
<laughs> เอามาซื้อผลไม้ลูก อย่าลืมอะไรนะหัวไฟบัว
ปะ ปะพ่อ พ่อปะ พ่อไปซื้อของเล่นเร็ว
ดูชายบัวครับ ตกมันไม่หาย พอหายยังไงเราพี่น้องเอ้ยตกมันกระได ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
Subscribe กดกระดิ่งกดติด
ดิ่ง ติดตาม
ช่อง
กดคลิปเรา
ช่องอะไร
บัวบานไพบัวบาน
ด้วยนะครับ
ครั บ
สวัสดีครับ
ครับ